การตื่นรู้แห่งจิตสำนึก เราคือจิตวิญญาณ เราไม่ใช่คนผิวขาว ดำ เหลือง หรือแดง เราเป็นพลเมืองของจักรวาล ขณะนี้กำลังฝึกฝนเป็นมนุษย์ อยู่ในโรงเรียนโลก เราไม่ใช่ชายหรือหญิง ไม่สูงหรือเตี้ย เราคือจิตสำนึกที่มาจากภพภูมิอื่น เป็นประกายชีวิตที่มาจากทั้งหมดที่อยู่ในทุกสิ่ง เรามีสีของแสง เพราะเรามาจากดวงดาว เรารู้ว่าเวลาของเราบนโลกนี้มีค่าสำหรับวิวัฒนาการของเรา ไม่มีศาสนาใดอยู่เหนือความจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถแสดงออกได้ในรูปแบบที่แตกต่างกันมากมาย เราได้ยินเสียงดนตรีแห่งจักรวาลด้วยหัวใจเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดสามารถแยกเราออกจากความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ควบคุมการดำรงอยู่ จิตวิญญาณไม่ใช่สถานที่ กลุ่ม หรือหลักคำสอน มันคือสภาวะของจิตสำนึกแห่งการเป็น ไม่มีใครซื้อความเข้าใจหรือความรักได้ ไม่มีความก้าวหน้าทางจิตสำนึกที่แท้จริง หากไม่มีความพยายามในการเดินทางของแต่ละคน ทุกสิ่งเราคิดและรู้สึกสะท้อนอยู่ในออร่าของเรา พลังงานของเราเปิดเผยตัวตนของเราทั้งหมด ดังนั้นเราจึงต้องเติบโตอย่างมาก เพื่อปรับปรุงแสงสว่างในตัวเรา เราไม่ได้มาเที่ยวโลก แต่มาเพื่อเรียนรู้ ทำงาน และเอาชนะตัวเองในชีวิต เราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล และหากปราศจากแสงสว่าง เราก็ไม่มีค่าอะไร หากปราศจากความรัก หัวใจของเราจะแห้งแล้ง หากปราศจากจิตวิญญาณ ชีวิตของเราจะไร้ความหมาย ผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณไม่ใช่พี่เลี้ยงของเราในภพภูมิอื่น พวกเขาคือเพื่อนของเราในศรัทธาและการทำงาน ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง และความรู้ไม่ใช่ปัญญา เราทุกคนเป็นทั้งครูและนักเรียนของกันและกัน เราไม่เกิดและไม่ตาย เราเพียงเข้าและออกจากร่างกายที่เน่าเปื่อยไปตามวิวัฒนาการ เราไม่สามารถถูกฝังหรือเผาได้ เพราะเราเป็นจิตวิญญาณ การมีชีวิตอยู่ไม่ใช่แค่การกิน ดื่ม นอน ผสมพันธุ์ และตายอย่างไร้ความหมาย การมีชีวิตอยู่นั้นมีอะไรมากกว่านั้น คือการคิด รู้สึก และเดินทางจากดวงดาวหนึ่งไปยังอีกดวงดาวหนึ่ง เรียนรู้อยู่เสมอ ไม่มีประโยชน์ที่คนคนหนึ่ง จะได้โลกทั้งใบ แต่ต้องสูญเสียจิตวิญญาณของตนเองไป สิ่งชั่วร้ายที่ทำร้ายเรา ไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายที่คนอื่นทำกับเรา แต่เป็นสิ่งที่เราเก็บงำไว้ในใจ เราไม่ใช่ปรมาจารย์ของสิ่งใด และไม่ใช่ศิษย์ของสิ่งใด เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว หากปราศจากความรัก ไม่มีใครจะเดินตามมนต์ของเราสรุปได้ในคำเดียวคือ รัก อบิโดเนส ชูฮา